เพิ่นว่าอั่นซื้อ35บ่ได้กับ93ส่วนมากนั่นเพิ่น93
อืม
9กับ6ตัวเดียวกันเพิ่นพากันซื้อ93กับ63ไว้ตั้งแต่อั่นมื้อแรกๆที่แต้วไปนั่น
แม่น ครับ อืมเพิ่นก็นะครับ
53 53นี่มักมักมักแฮงอีหลีเห็น33มาแล้วจังแท้ๆล่ะงวดนี้
จังแท้น้องแต้วสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมเฮ็ดหนังนั่งยิ้มเปื้อยยิ้มเปื้อยอยู่แท้
โอ้ยถูกเลขก็เลยพานั่งกินนี่กินเมี่ยงกินหอยแครง
<laughs> กินเมี่ยงแท้อ่ะ
ค่ะ
นะครับอ่ะเนาะสำหรับแนวทางของน้องแต้วงวดที่ผ่านมานะครับถือว่า
จ้าแม่น
มันพลาดไปแค่แต้มเดียวเนาะน้องแต้วพลาดไปแค่แต้มเดียว
แม่นค่ะแม่น
มันหลบมันหลบเลขดังก็ซื้อดอก
แม่น แม่นแม่นแม่นบ่แต่คันคนเป็นถูกเด้ถูกเด้ค่ะคนก็ถูกนำแต้วหลายอยู่เพราะว่า
มันหลบเลขดัง ก็เอาขึ้นลง
FC เพิ่น
ซื้อขึ้นซื้อลงบ่
แม่นจ้ะเพราะว่า F
93มันก็ดังมันก็กลับหัวลงมันก็ได้อยู่เนาะ
แม่นแม่นค่ะเพราะว่ามื้อนั้นแต้วปล่อยไปแค่อั่นเลขสามหางหนึ่งเนาะแล้วก็สิมี993แม่นบ่แล้วก็53แม่นบ่
ครับ แม่นครับแม่น
ก็เลยว่าเอ้า53ก็ต้องซื้อขึ้นซื้อลงแม่นบ่ล่ะเพิ่นก็เลยซื้อพาซื้อคันคนซื้อเป็นเนาะเพิ่นก็ซื้อ53
อืม แม่น
63 แล้วก็93นั่นมันเป็นที่ว่าเพิ่นจับใจความแหมว่าตอนที่แต้วลงรถแม่นบ่
ครับ อืม
บัดทีนี้ก็ที่ว่าเพิ่นมีอิหยังดอกมาไอ้นี่แต้วจั่งซี้นะทุกคนก็เลยตีไป93กับ63
อืม ครับ
ถูกอยู่เดะบ่แม่นว่าบ่มี FC ผู้เพิ่นบ่ถูกแต่กำลังใจก็หลาย
ครับ
สำหรับผู้เพิ่นเอาเป็นก็หลายแต่ก็สำหรับผู้ถูกก็คือถือว่าแบบเป็นดวงเพิ่นเนาะ
แม่นคนที่เคยติดตามแต้วเพิ่นก็สิรู้เนาะว่าตัวเลขมันขึ้นมีขึ้นมีลงนะครับขึ้นแต้มลงแต้มแล้วก็
แม่น
เลขมันก็ดังแฮงเนาะ53กับ93มันบ่
แม่นแม่นค่ะส่วนมากเพิ่น
แต่คนซื้อเป็นก็ลบเป็นก็ได้อยู่
แม่นค่ะส่วนมากเพิ่นพากันซื้ออั่นขึ้นซื้อลงนั่นถูกหลาย
อืม
บ่แม่นว่าเลขออกแล้วมาแก้ตัวเด้อค่ะ FC เพราะว่า
ครับ
เพิ่นถูกหลายอีหลีเพราะว่าลางคนนั่นว่าเลขของแต้วจั่งใดมันก็ดังอยู่แล้วแม่นบ่
แม่นแม่นดังทั่วโลกเนาะ
หมู่เพิ่นก็เลยคิดว่าอย่างน้อยน่ะเลขแต้วน่ะต้องมีขึ้นมีลงเพิ่นว่าจั่งซี้นะลางคนก็ซื้อ
ครับ อืม
ไล่ตั้งแต่43พู้นเดะค่ะ
อืม
43 53 63เพิ่นพากันซื้ออันนี้เพิ่นส่งมาให้แต้วเบิ่ง
อืม
จ้ะ
ครับมันก็มีคนถูกหลายอยู่ดอกมีก็มีคนตามอยู่มันก็จะให้ถูกทุกงวดมันก็จะให้เป๊ะๆมันก็บ่แม่นเนาะน้องแต้ว
บ่ค่ะมันเป็นไปบ่ได้เพราะว่าของเรามันก็เป็นงวดที่หกแล้วเนาะ
เรื่อง อืมงวดที่หกแล้วก็
จ้ะ
เอาพุ่นล่ะ
จะตรงตลอดจะตรงตลอดก็เป็นไปบ่ได้เนาะค่ะแต่ก็บ่แน่ดอกต่อไปของแต้วเพราะว่า
อืม
คำว่าดังหลายเนาะค่ะดังหลายอาจจะมีขึ้นมีลงก็ได้
ครับมันก็ธรรมดามันก็จะให้ถือซุงวดเข้าซุงวดมันก็บ่แม่นเนาะนะครับมันก็เป็น
แม่น แม่นค่ะ
เพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับให้พี่น้องไปพิจารณาเอา นะครับสำหรับแนวทางนะครับ
จ้ะ
ก็ให้เป็นแนวทางนะครับเนาะ
แต่ก็ FC สายบุญก็ FC สายบุญก็หลายอยู่เพิ่นโทรมาให้กำลังใจหรือว่าตามคอมหรือว่าหลายๆอย่างเนาะค่ะส่วนมากก็สิมี
ครับ
FC อยู่ใน LINE ของแต้วแม่นบ่ค่ะแล้วก็จะมีแบบว่า
ครับ
ตัวเลขของแต้วปล่อยไปลางคนก็บอกว่ายังไงก็ไม่เข้าบาง แม่นบ่ล่ะมันก็หลายๆคอมเมนต์เนาะแต่ก็บางท่านเพิ่นเข้าใจเราเพิ่นก็ว่าบ่เป็นหยังเพราะว่าเลขน้องแต้วนั่นถึงแม่นเข้าบ่เข้าก็ติดตามคือเก่าเพราะว่า
อืม ครับ ครับ
คือผู้เพิ่นถูกเลขนำแต้วหลายน่ะนะหมู่เพิ่นเคยเล่น
ครับมันจั่งใด มันจั่งใดก็ช่างเนาะมันก็ยังไงก็ดีกว่าเดาแม่นบ่น้องแต้ว
แต้วแหม แม่นแม่นค่ะ <chuckles>
เออมีคนบอกให้เออมีคนดีกว่าเดาเด้ ดีกว่าเดาเพื่อบอกออกไปเอ้ามันถูกใจเพิ่นเพิ่นก็ซื้อเพิ่นบ่ถูกใจเพิ่นก็บ่ซื้อแม่นบ่
แม่น
นะครับ
แม่นแม่นค่ะ
สำหรับตัวเลขมันก็ ดีแล้วล่ะมีคนมาบอกให้ดีเนาะก็บอกว่าหลายตัวแม่นบ่ล่ะ
แม่นแม่นค่ะ
ผู้ลางคน
แต่ที่ว่า
ผู้ว่าลางคนอาจหลายอาจารย์ก็ยาวกว่าหางว่าวก็มียังบ่ถูก
ส่วนมาก โอ๊ยยังบ่ใกล้เท่าแต้วก็มี
แม่นก็แต้วของน้องแต้วก็ถือว่าถูกอยู่เด้มัน93ตีหัวลงก็เป็น63มันก็ได้อยู่ก็ถือว่าถูกอยู่
อีหลี แม่น
นะครับ
แม่นค่ะนำแต้วหลายงวดนี่แต้วก็เลยแบบเออเอาอันแบบก็ซื่อๆน่ะนะก็แล้วแต่สิกระแส
อืม
ผู้เพิ่นบ่ถูกนำก็สิรู้แหน่แม่นบ่แต่สำหรับผู้เพิ่นใจแต้วหรือว่าผู้เพิ่นเคยซื้อนำแต้วจั่งซี้หมู่เพิ่นก็
ครับ ผู้ ครับ
ถูกจั่งซี้นะ
ครับมันก็ทุกอย่างก็มีนี่ล่ะมีขวบมีหงายมีลบมีบวกนะครับ
<chuckles>
ดราม่าก็มีนะครับเราก็
แต่ก็บ่ เป็นหยัง
บ่ว่าเพิ่นเนาะ ต่างคนต่างเข้าใจบางคนต่างบ่เข้าใจเนาะนะครับเราก็บอกเป็นเพียงแนวทางมักก็ซื้อบ่มักก็เบิ่งซื่อๆ
ค่ะ จ้ะ
แม่นบ่
แม่น
เออ
แม่นจ้ะ
ก็แค่นั้น
ถาม น้องแต้วซีเรียสบ่บ่น้องแต้วบ่ซีเรียสดอกเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องปกติ
ครับเขาซีเรียสเขาซีเรียสมันสิเป็น
แต่แต้ว แต้ว ไปแล้ว <chuckles>
ยุงลายเออมันสิเป็นไข้เลือดออก
<laughs>
<laughs> มันสิเป็นไข้เลือดออกเซาซีเรียส <chuckles>
<chuckles> บ่แต่แต้วก็ภูมิใจแล้วเดะเพราะว่าแต้วก็สามารถแบบว่า
อืม
ก็บ่แม่นว่าเลขแต้วบ่เข้ามันก็ส่ำเข้าอยู่แล้วแม่นบ่
แม่นครับ
ตั้งแต่4มาตั้งแต่503มาหมู่เพิ่นได้นำหลายก็จนว่าเบิดหนี้นำก็ส่ำนั้นแต้วก็ภูมิใจแล้ว
แม่น แต่
ถือว่างวดนี้
503มาได้พี่น้องเขาได้คักได้หลายอยู่
แม่นจ้ะ
ครับ
ถือว่างวดนี้เห็นบ่บางคนอาจจะเพิ่งจะติดตามอาจจะบ่ทันได้เข้าใจ
แม่นเพิ่งจะเคยเห็นเนาะเพิ่งจะได้ตามกันนะครับ
แม่นจ้ะ
เอา มัน เป็นได ฝันดีไปฝันต่องวดไปฝันมีเลขฝันมีเลขมักเลขชอบบ่เอาไปให้เพิ่นได้นอน
<chuckles>
เขียนใส่หมอนนอน ฝันเนี่ยงวดนี้
เอาไปเสี่ยงติ
เอาไปเสี่ยงให้พี่น้องเพิ่นเสี่ยงมันก่อน
จ้ะเสี่ยงเบิ่งเสี่ยงเบิ่งจักคู่สองคู่เนาะพอได้
เอาจากสองคู่นี่ก็ได้
พอได้
<laughs>
<laughs>
เอาจากสองคู่เนี่ยเอาให้พี่น้องเพิ่นได้ไปนอนเสี่ยงเบิ่งก่อนเข้าพรรษานี่ หาเพิ่นได้ฝันดีนำหาเพิ่นได้ตรงกัน
จ้ะ
ครับ
ก็ลองเดี๋ยวแต้วก็สิให้เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะเขาหรือผิดก็ว่ากันอีกเที่ยหนึ่งเฮาก็บ่ฮู้
ครับ ครับ
ว่าเลขสิออกตัวใดแต้วก็ให้เป็นแค่แนวทางซื่อๆเลขที่แต้วสิให้ไปเสี่ยงก็เป็นเลขไอ้ที่ว่าแต้วมักในใจเด้
ครับ
FC บ่แม่นฝันเด้เพราะแต้วบ่ทันได้ฝัน
ครับเอา เลขมักในใจ
ลางคนก็เข้าใจห้วยมันก็ฝันดีแต่อีก
เลขขึ้นมักก่อน
<laughs> ฝันเอาฝันเอาก็บ่ฝัน
เอาเลข เอาเลขขึ้นมักก่อน
ก็ยังอยู่ตาเจ้า เลขที่แต้วขึ้นมักนั่นก็อย่าถิ่ม อย่าถิ่มเด้อ53นั่นแต่ก็ยังกันไว้ก็ยังดีเด้
ว่าแล้วว่าน้องแต้วสิเว้าคำนี้น้องแต้วว่าสิเว้าตัวนี้ต้องตาม 53
แม่น ตามเด้เพราะว่าบ่ตามก็บ่ได้ ก็ให้สองคู่ก็พอเอาให้ แต้วก็สิให้53กับ43ไปพอได้ฟัง
53 43
แม่นเพราะว่าหลัก4มาแล้วเด้4มันจะอยู่ข้างหน้า
ครับ3น่าจะ
4 จะ
น่า 3น่าจะอยู่เนาะ
อันนี้คือแต้วจะ คือเด้นี่
ครับ
ให้เอาไปเสี่ยงเบิ่งก่อนเด้อค่ะบ่แม่นว่าแต้วบอกให้ไปซื้อไปซื้อมันบ่แม่นค่ะไปเสี่ยงเบิ่งซะก่อน
แม่นเอาไปเสี่ยงเบิ่งเอาไปมักเบิ่ง
มัก ก็จั่งว่ากัน
เอาไปประกอบกับหลายๆคนเนาะ
แม่นแม่นค่ะว่ามันสิแม่นบ่อันนั้นนี่บ่อาจจะฮอดมื้อมันเอ้าแต้วอาจจะเปลี่ยนแปลงก็ได้อาจจะบ่แม่นตัวนี้ก็ได้หรือจั่งใดเราก็บ่ทันรู้อันนี้มันเป็นเลขมัก
ครับ ครับ
เพราะว่าเลขความฝันแท้ๆนั่นเราแบบว่าแต้วก็บ่สามารถที่จะแบบเว้าได้คืองวดว่างหั้นเพราะว่าเพิ่นบ่ทันได้มาเข้าฝัน
ครับ เป็นเลขขึ้นมาคือชอบเป็นเลขตามก่อนเนาะ
จ้ะ แม่นแม่นก็ตามซื่อๆล่ะว่า
43 53นะครับ
53 53นี่มักมักมักแรงอีหลีเห็น33มาแล้วจังแท้ๆว่าสิไปไสรอดคิดในใจอยู่
เป็น 6เนี่ยว่าติ ไปบอกผิด <laughs> คันแม่น
มักแรง
คันแม่น3553มัน เพิงแผ่นดิน
<laughs> อยู่บ่ได้ดอกเดี๋ยวนี้อั่น
<laughs> เออบ่ได้
เดี๋ยวบ่ได้มาบอกกับแต้วอยู่ตอนนี้ดอกพู้นเดี๋ยวสิไปอยู่ไสล่ะตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวสิไปหลบอยู่ไส
<laughs> ครับผมเอาสำหรับ มื้อนี้ก็มาคุยกับน้องแต้วกันเนาะก็เอาตัวเข้าไปตามก่อน
จ้าคุยกันซื่อๆคุยกันไว้ก่อนก็ฝาก FC เนาะค่ะ
43 53นะครับเอาทิ้งท้ายทิ้งเอาทิ้งท้ายทิ้งท้ายเอาสองหางตัวไหนนะ
เลขพูด ทิ้งท้ายสองหางมี53กับ43เอาไปพอได้ฟัง
53 43เน้นเน้น53ตาม53เนาะ
จ้าตามซื่อๆเด้อนี่คือเลขให้ตามไหมค่ะเลขให้ตาม
เลขให้ตามไม่เจอเนาะเป็นเลขให้ตามเป็นเลข นั่งให้ตามคือ953
จ้า แบบเป็นหม้องปลดทุกข์ไหมค่ะ
ครับผม
ก็สำหรับท่านใดเนาะค่ะเพิ่นสิร่วมทำบุญหรือว่าต่อยอดบุญเนาะค่ะ
ครับก็โทรไปหาน้องแต้วได้เนาะตามเบอร์โทรน้องแต้วครับผม
หาน้องแต้ว
เบอร์โทรน้องแต้ว
063ค่ะ 0637462840
ครับผม
ค่ะ
อีกรอบครับอีกรอบครับ
เบอร์โทร ไลน์อันเดียวกันค่ะ
ครับอีกรอบหนึงอีกรอบหนึง
0637462840
โอเคครับผม
คันผู้ใดต้องการมาเป็นเจ้าภาพเนาะค่ะเจ้าภาพหรือว่าจะเป็นอิฐแม่นบ่ล่ะค่ะอิฐหินปูนทรายแล้วก็อิหยังก็เขาเอิ้นโถกระโบกปูนบ่หรือแม่นอิหยังไอ้แนวอันนั้นนะโถส้วมมันแหมโถอันนั้นเฮานั่นแหม
โอ้โถ
เขาเอิ้นอิหยังก็ไอ้อิหยังก็ไอ้นั่นนะ
ห้องน้ำห้องนึงนี่ใช้งบประมาณบ่เกินเท่าไหร่25,000
ประมาณ25,000ค่ะต่อห้องหนึ่ง
ครับ
ผู้ใดก็
20,000บ่ได้
สำหรับ
ยังดีเติบ
สำหรับผู้ใดเนาะค่ะสิร่วมเป็นเจ้าภาพเนาะค่ะ หรือว่า
ครับ
น้องแต้วขอเป็นเจ้าภาพอันอิฐได้บ่อิฐแต้วก็ใส่ประมาณ200 ถึง 300ก้อน
ต่อห้อง
เนาะค่ะต้องห้องหนึ่งก็ประมาณเท่าใดก็ประมาณ100เนาะประมาณ 100
ประมาณ 500ก้อนเนาะสองห้องประมาณ500ครับ
ค่ะตามกำลังศรัทธาเฮาล่ะค่ะถือว่าแต้วก็ค่ะ
โอเคเนาะ
จ้าจ้า
โอเคครับผมขอบคุณน้องแต้วมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ